สวัสดีครับเป็นแฟนพระเครื่องทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามในช่องการศึกษาพระสมเด็จด้วยหลักวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้ก็นำพระแท้หายากนะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ก็เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ พระองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์สองหน้าของวัดระฆังนะครับ เป็นพระแท้ที่ค่อนข้างหายากแล้วก็สร้างน้อยนะครับ เป็นพระที่วงการเขาไม่เล่นนะครับก็บอกกันตามตรงว่าไม่ได้อยู่ในพิมพ์นิยมนะครับแต่แม่พิมพ์นี้เป็นแม่พิมพ์ของพระวัดระฆังนะครับพิมพ์สองหน้าเพื่อนๆดูนะ เนี่ย องค์เดียวกันนะครับแต่คนละด้านนะครับ ด้านนี้เนื้อพระจะขาวกว่านะครับเห็นไหมจะแกร่งกว่า นะครับอีกด้านหนึ่งก็จะปริรานบ้างนะครับ ก็เป็น พุทธศิลป์ที่ค่อนข้างที่จะแกะได้สวยนะครับเพราะว่าเป็นศิลปะของกลุ่มช่างนะครับที่ จินตนาการทำพิมพ์พระขึ้นมาเป็นพิมพ์สองหน้านะ พิมพ์สองหน้านะครับก็เป็นศิลปะของช่างหลวงนะครับ ยุคท้ายๆนะครับเป็นพระยุคปลายนะครับเพราะว่าดูจากสร้างวัดระฆังเสร็จแล้วก็ไปสร้างพิมพ์สองหน้าลงกลุ่วัดสตือด้วยนะครับ ในพระชุดกลุ่วัดสตือเนี่ยนะครับพิมพ์สองหน้าก็จะมีหลายแม่พิมพ์เหมือนกันนะครับแต่จะเป็น เอกลักษณ์ของพระพิมพ์วัดสตือ นะครับ แต่พระวัดระฆังก็จะเป็นพุทธศิลป์ของพระวัดระฆังนะครับแต่ก็สร้างไว้สองหน้านะครับเป็นดูนะหน้านี้ นะครับพิมพ์เดียวกันเลยแกะใกล้เคียงกันนะครับ แต่ถ้าเป็นพระวัดสตือเนี่ยนะครับสองหน้าของเขาคนละแม่พิมพ์นะครับจะไม่เหมือนกับวัดระฆังวัดระฆังนี่สองหน้าก็คือพิมพ์เดียวกันนะครับ ที่เราก็มาดูนะครับ ลักษณะพระเนี่ยเนื้อพระค่อนข้างที่จะใช้สัดส่วนของปูนดิบผสมปูนเผาบ้างนะครับ พระก็ค่อนข้างที่จะแก่ไปทางปูนดิบนะครับโครงสร้างของปูนดิบนะครับในพระวัดระฆังที่ไม่ได้ลงกรุ เหมือนพระวัดสตือพิมพ์สองหน้านะครับลักษณะกายภาพของเนื้อปูนเมื่อเราดูกายภาพภายนอกนะครับพระองค์นี้ค่อนข้างที่จะดูยากนะครับ เป็นพระเนื้อแกร่งนะพระแท้ดูยาก ก็ดูองค์นี้นะครับเป็นตัวอย่างนะ เมื่อเราส่องและดูเนื้อนะครับ ความแห้งเห็นไหมด้านอีกด้านหนึ่งเนี่ยเนื้อพระนี่เกาะเกี่ยวโครงสร้างกันดีนะครับ องค์นี้ปรีรานนะครับ แต่เราก็จะเห็นลักษณะการหดตัวของเนื้อปูนผิวปูนนะครับพระองค์นี้ลงรัก พระองค์นี้ผ่านสภาพการล้างนะครับผมมั่นใจได้เลยว่า เป็นพระที่ลงรักนะครับเนื้อเดิมเนี่ยลงรักไว้แล้วก็โดนล้างนะครับ เพราะว่าเราจะเห็นลักษณะผิวพระเนี่ยนะครับเกลี้ยงเกลามากนะ ผ่านสภาพการล้างมาแน่นอน บางท่านก็ไม่เข้าใจนะครับกว่าจะ มาถึงมือผมเนี่ยนะครับกว่าผมจะได้มา ก็ ผ่านสภาพการล้างมาแล้วนะครับ แต่เราก็จะเห็นรูปแบบความเก่าได้นะครับ หนึ่งเราจะเห็นลักษณะการหดตัวที่เป็นธรรมชาตินะครับพระองค์นี้ดูยากหน่อยนะแต่ก็พิจารณาได้นะครับว่า มีธรรมชาติความเก่านะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ ลักษณะของปูนที่งอกในเนื้อในปูนดิบ เพื่อนๆดูเม็ดขาวๆนี่นะ เห็นไหม นี่คือลักษณะโครงสร้างของชั้นปูนนะครับ ปูนสุกที่งอกแล้วก็กลายเป็นอะไรครับกลายเป็นโครงสร้างของปูนดิบกลายเป็นแคลไซต์แล้วก็กลายเป็นลาโกไนต์นะครับที่งอกอยู่ในเนื้อนะครับ เนี่ยนะครับก้อนเหล่านี้เพื่อนๆดูนะ เนี่ย เห็นไหมครับงอกอยู่ในเนื้อนะครับ งอกอยู่ในเนื้อเปลี่ยนโครงสร้างนะครับ เนี่ย ถ้าคนไม่เข้าใจนะครับถ้าบางท่านไม่เข้าใจก็จะพิจารณายากหน่อยนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆดูนะ เนี่ยในโครงสร้างเหล่านี้ก็จะเป็นผลึกเป็นปุยนะครับเป็นโครงสร้างของเส้นใหญ่ นะ ในพระที่เนื้อแกร่งเนี่ยค่อนข้างที่จะแก่ปูนดิบนะครับ ลักษณะการงอกของก้อนหรือผลึกแคลไซต์ของปูนดิบนะครับก็จะงอกอยู่ในเนื้อนะครับเราจะเห็น ต่อเมื่อเราพิจารณา จับจุดจริงๆนะครับเราต้องดู ลักษณะ การงอกของชั้นเหล่านี้ที่อยู่ในเนื้อนะครับเห็นเพื่อนดูนะครับ เห็นไหม ถ้าท่านไม่เข้าใจโครงสร้างกายภาพเหล่านี้เนี่ยท่านก็จะมองเป็นพระใหม่ไปเลยท่านก็จะมองเป็นพระเก๊ไปเลยนะครับ เนี่ย นะครับ แต่ถึงเป็นพระที่ไม่ลงกรุเราก็จะเห็นลักษณะการหดตัวของชั้นปูนนะครับเกิดขึ้นชัดเจนนะ เห็นเพื่อนดูนะครับ ความหดความแห้งของชั้นปูน ร่องนี้ ผิวพระนะครับค่อนข้างจะแก่ปูนดิบหนึกนุ่มนะครับ จะไม่มีลักษณะการผุพรุนสึกกร่อน มากเท่าไหร่นะครับอย่างที่ผมบอกว่า จะดูค่อนข้างที่จะดูยากนะครับค่อนข้างที่จะดูยากแต่ก็เป็นแม่พิมพ์วัดระฆังนะครับ มวลสารก็ตามตำรับวัดระฆังนะครับ ขาวๆนี่ก็เป็นชั้นปูนสุกนะครับ เป็นชั้นปูนสุก เนี่ยเป็นฝ้าขาวๆเนี่ยนะครับ รายละเอียดเหล่านี้เราต้องถ่ายนะครับหรือซูมขยายเข้าไปถึงจะเห็น โครงสร้างกายภาพชั้นในนะครับ ถ้าดูอย่างนี้ภาพถ่ายอย่างนี้นะครับเจาะได้ไม่ลึกเท่าไหร่ นะครับ จะไม่ได้เห็นโครงสร้างที่ลึกมาก นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายด้วยกล้อง 1600x ให้เพื่อนได้ดูโครงสร้างนะครับข้างใน เห็นไหม ตรงฐานชั้นที่1เนี่ยฐานเรือเนี่ยเพื่อนดูในจุดนี้นะครับ จะเห็นลักษณะการหดตัวของผิวพระนะครับจะเห็นสเกลการงอกเห็นไหมฮะ ถึงจะไม่มากแต่เราก็จะเห็นนะครับว่าโครงสร้างของผิวพระนะครับโครงสร้างของเนื้อปูนที่เป็นเส้นสายลายพิมพ์เกิดการหดตัวนะครับแล้วก็เกิดรูปแบบการงอกของปูนดิบ นะครับ เป็นโครงสร้างของเส้นใยบ้างผลึกบ้างเห็นไหมฮะ เนี่ย นะครับเราก็จะเห็นลักษณะการงอกเหล่านี้ จะเห็นความหดแห้งของชั้นปูน เนี่ยสเกลต่างๆนะครับ ก็ยังพอมีให้เราศึกษาให้เห็นนะครับกายภาพเหล่านี้ เห็นไหม ถ้าเป็นพลาสติกเนี่ย นะครับถ้าเป็นปูนอัดเนี่ย ส่วนน้อยนะครับที่จะเห็นโครงสร้างกายภาพเหล่านี้แล้วก็ส่วนน้อยที่จะเห็นลักษณะ การงอกนะครับของปูนที่อยู่ในเนื้อพระ นะครับ เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าพระเก๊ไม่ได้ศึกษากายภาพจริงๆนะครับ เขาก็ไม่จำเป็นต้องมาทำเลียนแบบอะไรนะครับ และพระพิมพ์สองหน้าเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ไม่ได้อยู่ในสารระบบนะครับไม่ได้อยู่ในนิตยสารนะครับไม่ได้อยู่ในพวกที่นำมาชี้ตำหนินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆท่านใดที่มีเก็บอยู่นะครับ ผมว่ามั่นใจได้เป็นพระแท้ทุกองค์นะ แตกต่างที่ว่าเขาจะบอกว่าเล่นไม่เล่นนะครับไม่มีอยู่จริงสร้างไม่สร้างก็แล้วแต่นะครับ แต่เราศึกษาจาก พุทธศิลป์ศึกษาจากประวัติการสร้างนะครับเปรียบเทียบในหลายๆแม่พิมพ์กายภาพของเนื้อนะครับ พระวัดระฆัง พระยุคท้ายๆนะครับสองหน้าก็สร้างไว้วัดสตือก็มีต้นแบบชัดเจนนะครับว่ามีการสร้างจริงนะครับ แล้ววัดระฆังที่เป็น ต้นตำรับเนี่ยนะครับ เขาก็ต้องสร้างมาก่อนนะครับพุทธศิลป์เนี่ยช่างหลวงเป็นผู้แกะนะครับ แกะพุทธศิลป์แบบนี้นะครับมาก่อน ที่จะนำไปลงกรุวัดสตือนะครับ เนี่ยถ้าเราดูจากเส้นซุ้มนะครับเราก็จะเห็นลักษณะการหดตัวของเนื้อปูนเกิดขึ้นชัดเจนนะครับ เนี่ยระดับการงอกที่เป็น ปูนดิบนะครับเป็นโครงสร้างของผลึกของปุยเนี่ย ก็จะมีนะครับบนเส้นซุ้มบนพื้นที่สูงนะครับ ก็จะเห็น แต่ค่อนข้างที่จะดูยากนะครับค่อนข้างที่จะดูยาก นะเนี่ยเขาเรียกว่าพระแท้ดูยากนะครับ ไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูอีกหน้าหนึ่ง นี่นะ เพื่อนดูนะครับใต้ฐานสิงห์ เห็นไหมก้อนปูน เพื่อนดูก้อนนี้เห็นไหมเราจะเห็นลักษณะการหดตัว แล้วก็มีริ้วลายสเกลการงอกนะครับ อยู่ใน ชั้นเหล่านี้ ไปดูอีกด้านหนึ่งนะครับฝั่งนี้ถือว่า ล้างก็ยังดูสีสันวรรณะสวยงามอยู่นะครับอีกด้านหนึ่งเนี่ย นะครับค่อนข้างจะล้างออกเยอะนะครับเนื้อพระค่อนข้างที่จะกลายเป็นสีขาวไปเลยนะ มาดูด้านนี้นะครับด้านนี้ก็เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่เนื้อพระค่อนข้างจะหนึบแน่น นะครับไม่ค่อยปริเท่าไหร่ ขาวนวลนะครับ เนื้อพระนี่นะครับ ปูนดิบเยอะนะครับเนื้อพระก็จะแกร่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะดูได้ยากเนื่องจากพระล้างมาเยอะนะครับ เห็นไหมเราจะเห็นโครงสร้างของปูนที่งอกในเนื้อเพื่อนสังเกตดูนะครับ ในพระเนื้อที่แก่ปูนดิบเนื้อเทียนชัย นะครับเนื้อมุกเนี่ย จะเห็นลักษณะชั้นปูนที่งอกในเนื้อเยอะนะครับ เนี่ยแต่เราดูสเกลที่เส้นซุ้มรอยตรงรอยปริเนี่ยนะครับ เพื่อนดูนะครับเราจะเห็นเม็ดปูนนะครับที่งอกอยู่เป็นริ้วๆนะครับ ในจุดกร่อนเนี่ย ในพื้นที่ที่กร่อนเนี่ยนะครับ จะเห็นลักษณะกายภาพที่งอกนะครับถ้าส่องจริงเนี่ย จะเห็นเลยนะครับเป็นริ้วๆงอกเล็กๆนะครับ เนี่ยพระดูยากนะครับองค์นี้ นะครับถือว่าเป็นพระแท้ดูยากองค์หนึ่งนะครับ ที่นำเพื่อนๆร่วมกันรับชมและศึกษานะแล้วก็พระโดนล้างด้วยนะครับเนี่ยพระโดนล้างมาก่อนที่จะผมจะได้มานะครับ ก็โดนล้างมาแล้วนะครับเป็นสภาพนี้แล้วโดนขัดไปซะเยอะนะครับ ทำให้ดูชั้นรักก็ยาก นะครับ รักเดิมเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยสีรักเดิมนะครับ เนี่ยก็จะมีรักอยู่บ้างนะครับเนี่ยก้อนรักเนี่ย ที่จริงนะครับถ้าก็ไม่ล้างจัด ขนาดนี้นะครับรักเดิมก็จะดูความเก่าได้พอประมาณนะครับเราก็จะดูลักษณะชั้นรักได้นะครับ ความเก่า เนี่ยมวลสารเนี่ยเราก็ยังดูได้นะครับ ลักษณะการแพร่ของมวลสารนะครับ รัศมีก้อนมวลสารเม็ดแดงเม็ดดำอะไรต่างๆนี่นะครับเป็นพวกแร่ลงแร่เหล็กเนี่ยนะ เนี่ย วันนะสีขาวนวลเลยนะครับ เป็นพระเนื้อแกล่งรักก็ซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อผงปูนได้น้อยนะครับ ล้างเกลี้ยงเลย สองหน้านี่ก็คือน่าจะทำพิมพ์ ตัวแรกกดลงไปนะครับตัวที่สองก็ทำแม่พิมพ์ตัวเมียมาประกบนะครับกดขึ้นมาเป็นพิมพ์สองหน้านะ ก็เป็นศิลปะที่ ค่อนข้างที่จะมีจินตนาการได้ดีนะครับสำหรับช่างหลวงยุคปลายนะครับ เนี่ยนะครับเป็นฝีมือของกลุ่มช่างถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปสร้างนะครับ ในครั้งแรกๆก็จะเป็นพิมพ์หน้าเดียวนะครับก็เป็นด้านหน้าด้านหลังเรียบนะครับ แต่เพื่อมีกลุ่มช่างนะครับเป็นกลุ่มช่างหลวงนะ ที่เขามีฝีมือมีจินตนาการเยอะๆนะครับเขามาสร้างพระหน้าเดียวแล้วก็ลองสร้างพระสองหน้าบ้างนะครับก็ออกมาสวยดีนะครับก็ออกมาสวยนะ เห็นเพื่อนดูนะครับรักเดิมเนี่ยเขาล้างออกเกลี้ยง ทีนี้ไปดูโครงสร้างข้างในนะครับไปดูลักษณะโครงสร้างข้างในดีกว่านะครับเพราะว่าผิวพระนี่ค่อนข้างที่จะดูได้ยากแล้วนะครับบรรยายยากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเนื้อพระค่อนข้างจะแกร่ง ชั้นรักต่างๆนะครับก็โดนล้างเสียเกลี้ยงกายภาพเล็กๆเหล่านี้นะครับ ภาพถ่ายที่ผมถ่ายมาเนี่ยนะครับก็ เจาะลึกไม่ได้ถึงรายละเอียดเหล่านี้มากเท่าไหร่นะครับค่อนข้างที่จะดูยากทีนี้เราไปดูโครงสร้างข้างในดีกว่านะครับไปดูด้วยกล้องที่มีกำลังขยายสูงนะครับซูมเข้าไปนะครับถึงกายภาพส่วนลึกข้างในนะครับที่ตาเปล่ามองไม่เห็นนะครับว่าชั้นปูนที่เกิดการงอกของปูนดิบอะลาโกไนต์และก็แคลไซต์นะครับก็เกิดขึ้นนะครับชัดเจนในพระองค์นี้เหมือนกันนะครับไปดูกันเลย ทีนี้ก็มาดูโครงสร้างภายในนะครับ เพื่อนดูนะครับ เนี่ย ลักษณะการงอกของ ปุยก้อนเมฆของก้อนแคลไซต์นะครับเพื่อนดูนะ ดูภายนอกเราจะดูยากหน่อยนะครับถ้าดูภาพถ่ายปกติเนี่ย แต่ถ้าเราถ่ายด้วยกล้อง 1600x นะครับเราก็จะซูมเข้าไปข้างในแล้วก็จะเห็นกายภาพ ที่เกิดลักษณะการเปลี่ยนแปลงของชั้นปูนเห็นไหมครับ เนี่ย พระโซนเนื้อแกร่ง เนี่ยเห็นไหมฮะ ผลึกหรือปุยก้อนเมฆที่งอกนะครับ เห็นไหมครับเราจะเห็นได้เด่นชัดนะครับ เห็นไหมครับเราจะเห็นชั้นการงอกเกิดขึ้นชัดเจนเลยนะครับเป็นก้อนเป็นผลึกเป็นปุยก้อนเมฆนะครับ เนี่ยนะครับเป็นก้อนๆเป็นผลึกเนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยเราจะเห็นลักษณะการงอก เกิดขึ้นนะครับเห็นไหมเป็นก้อนเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับว่างอกในเนื้อเราก็จะเห็นเป็นชั้นผลึกเป็นปุยก้อนเมฆเลย นะครับ เห็นเพื่อนดูนะ นี่คือโครงสร้างของพระที่แก่ปูนดิบนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ยเนื้อแกร่งนะครับเป็นโซนเนื้อแกร่ง เห็นไหมครับ มวลสารก็จะเป็นต้นแบบวัดระฆังนะครับ นี่นะครับส่วนนี้ก็งอกขึ้นมา เราจะเห็นเลยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะเป็นก้อนๆโครงสร้างเหล่านี้นะครับในพระที่แก่ปูนดิบเนี่ย ก็จะงอกในเนื้อเยอะนะครับงอกในเนื้อ เนี่ยมวลสารก็เป็นต้นแบบวัดระฆังนะครับ ผิวพลั่นโดนล้างซะเกลี้ยงเลย เราก็จะเห็นชั้นการงอกนะครับเพื่อนๆดูนะ ในกายภาพเหล่านี้ จะเห็นลักษณะการหดตัวนะครับของผิวพระ นะ ก็เป็นลักษณะการหดตัวของชั้นปูนนะครับ ที่เกิดขึ้น เห็นเพื่อนดูนะครับ เนื่องจากเนื้อพระเป็นสีขาวด้วยนะครับและลักษณะการงอกของชั้นการหดตัวของชั้นปูนเห็นไหมครับ เราจะเห็นโครงสร้างที่หดเหี่ยวนะครับเนื่องจากด้านนี้เนื้อพระหนึบแน่นนะครับเพราะหนึบแน่น โดนล้างมาเกลี้ยงเลยนะครับพระองค์นี้ เนี่ย เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นชั้นการงอกที่ปกคลุมก้อนมวลสารนะครับเนี่ยเป็นผลึก แล้วก็ลักษณะการหดตัวนะครับ หดแล้วก็งอกเนี่ยนี่คือลักษณะการยุบตัวหดตัวแล้วก็งอกขึ้นมานะครับ เป็นก้อนเป็นผลึกในชั้นปูนดิบเหล่านี้นะ เนี่ยดูดีเหมือนเราถ่ายเปลือกหอยเลย นะครับ เนี่ยนึกถึงผมเอา เปลือกหอยนะครับเปลือกหอยดิบเนี่ยนะครับมาถ่ายเนี่ย เนื้อเขาจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ นี่คือกลุ่มรัก นะที่ซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อพระ นะ ที่หลงเหลืออยู่บ้าง เห็นไหม เห็นชั้นปูนนี่งอก เนี่ย เนื้อเขาสวยนะครับองค์นี้ เนี่ยถ่ายอย่างนี้นึกถึงเปลือกหอยเลยนะครับ เนี่ยนะบริเวณนี้ก็จะงอกเป็นชั้นๆอยู่ ไปดูอีกด้านนะครับ เห็นเพื่อนดูนะครับด้านนี้เขาก็งอกเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าดูอย่างนี้เราก็เห็นงอกในเนื้อนะครับ เพื่อนดูตามที่ผมชี้ไปนะฮะ เห็นไหมครับ โครงสร้างที่เขางอก เห็นเพื่อนดูนะครับ เราจะเห็นว่านูนงอกขึ้นมาชัดเจนนะครับเป็นผลึกเลย เนี่ยนะครับเป็นโครงสร้างเป็นปุยนะครับนี่เห็นไหม พระแท้ดูยากเราก็ต้องดูโครงสร้างข้างในด้วยนะครับ เนี่ยประกอบควบคู่กันไป เนี่ยสัดส่วนที่เป็นก้อนที่งอกในเนื้อเนี่ยนะครับ เห็นเพื่อนดูนะ เห็นไหม เราจะเห็นเป็นปุยเป็นผลึกเกิดขึ้นชัดเจน นะครับนี่คือลักษณะการงอกโครงสร้างภายในนะครับ ที่เราดูในพระแท้ดูยากเนี่ยนะครับดูข้างนอกดูยากเราก็มาดูข้างในด้วย นะครับเห็นไหม เนี่ย ก้อนที่งอกขึ้นมานะครับเพื่อนๆดูนะ เห็นไหม เนี่ย ตรงรอยปริ นะครับเราก็จะเห็นรักแทรกอยู่บ้าง เนี่ยรักแทรกอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มี ผลึกนะครับงอกอยู่ชั้นบนเห็นไหมครับเนี่ย นะครับ เนี่ยเราจะเห็นปูนดิบนะครับที่งอกแทรกกลายเป็นผลึกแล้ว เห็นเพื่อนดูนะเห็นไหมครับ นี่ใช่ทั้งหมดเลย จะเห็นชั้นการงอกที่แยกแตกต่างนะครับกับสัดส่วนที่ไม่งอกเห็นไหมครับเนี่ย นะครับเราก็จะพิจารณาได้เด่นชัด ถึงจะเป็นพระแท้ดูยากนะครับ แต่ก็ดูโครงสร้างภายในนะ เพื่อนดูนะ และมวลสารเขาก็สวยงามนะครับมวลสารก็เป็น รูปแบบของวัดระฆังอยู่แล้วนะครับเราจะเห็นเนื้อมวลสารด้วยนะครับเห็นไหม เห็นก้อนมวลสารนะครับผมจะถ่ายดู ว่ามีชนิดใดบ้างนะครับเนี่ย นี่นะ เนี่ยนะครับหินสีเขียวเนี่ย ตะไบทองก็มีนะครับนี่เม็ดแดง นะ เห็นไหมครับ ชั้นผลึกที่งอก เกิดการเปลี่ยนแปลงชัดเจนนี่มวลสารนะครับเห็นไหมงอกปกคลุมมวลสารอยู่เนี่ย นะครับเห็นไหม กายภาพเหล่านี้นะครับ เห็นเพื่อนดูนะครับ เห็นไหมเมื่อเราดูโครงสร้างภายในเราก็จะเข้าใจชัดเจน ถึงกายภาพที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของชั้นปูนนะครับ ตรงนี้ดูมวลสารได้ง่ายนะครับเพราะว่าเนื้อพระค่อนข้างที่จะเป็นวรรณะสีขาวนะครับ เห็นไหม ในรอยปริเนี่ยเราก็จะเห็นลักษณะการงอกนะครับ เห็นไหม โอเคนะครับวันนี้ก็ นำพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์สองหน้านะครับเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ ก็น่าจะเป็นพระที่สร้างในยุคปลายนะครับพุทธศิลป์แบบนี้นะครับ ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งพุทธศิลป์นะครับที่สมเด็จพุทธจารย์โตท่านสร้างนะครับการแกะแม่พิมพ์ก็โดยกลุ่มช่างหลวงนะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับในการศึกษาและการเก็บสะสมนะครับให้กับเพื่อนๆ